ອືມ ສະບາຍດີ ອືມ ຂ້ອຍຊິມາແນະນຳວິທີການສົ່ງໄຟລ໌ເນາະ ສົ່ງໄຟລ໌ຄືໄຟລ໌ໃຫຍ່ຫັ້ນນະເນາະ ຖ້າວ່າເຮົາມີໄຟລ໌ໃຫຍ່ ຄື ເອີ ເຮົາຕ້ອງເພິ່ງ ຫຼືວ່າໂຕໃດໂຕໜຶ່ງເນາະເຂົ້າມາຊ່ວຍເນາະ ເຊັ່ນຕົວຢ່າງມື້ນີ້ຂ້ອຍຊິມາແນະນຳຕົວນີ້ເນາະ ມີເວັບໄຊຕົວນີ້ເນາະ ໃຫ້ຂຽນຄຳວ່າ Google Send Space เนาะ แนะนำเว็บไซต์นี้ แนะนำเว็บไซต์นี้ เว็บไซต์นี้จะเป็นเว็บไซต์ที่ส่งไฟล์นี่เนาะ share share big file start เนาะ เบื้องต้นเนาะ เบื้องต้นให้กดที่นี่เนาะ browse เขียนใส่ browse เพื่อว่าให้เรานี่เข้าไปเปิดไฟล์ตัวใหญ่ โอเคเนาะ กดไปเลยเนาะ แล้วสองมาให้เลือกไฟล์ของเราเนาะ คืออยู่นี้เนาะ ข้อยมีไฟล์ที่ว่าใหญ่เนาะ คือ สองหกเมก เป็น เอ็ม พี สี่ เนาะ ข้อยสิเอาไฟล์ตัวนี้เนาะ โอเค แล้วก็ Open หลังจากนั้นนี่เนาะ Option ของเราก็สามารถเขียนใช้ได้เนาะ แต่ในที่นี้ข้อยบ่แนะนำตัวนี้เนาะ เนาะ ตัวนี้ข้อยบ่แนะนำให้ เพราะว่าเราสิมาเอาลิงก์มันซื่อๆ โอเคเนาะ หลังจากนั้นก็กดอัปโหลด รอเนาะ รอจนกว่ามันสำเร็จ โอ้ อัปโหลดแล้วเหรอ โอเค อัปโหลดแล้วล่ะเนาะ แล้วก็ <coughs> สองลิงก์นี้เนาะที่จะแนะนำ สองลิงก์นี้จะแนะนำ ลิงก์นี้เป็นลิงก์ที่ว่าดาวน์โหลด ลิงก์นี้เป็นลิงก์ที่เราสิ copy แล้วก็ส่งอีเมลเนาะ ลิงก์นี้เป็นลิงก์ที่เราแจ้งว่าให้ delete โอเคเนาะ ไฟล์นี้เนาะ มันจะหมดอายุภายใน สามสิบ มื้อ ถ้าว่าหลังจาก สามสิบ มื้อคือเป็นวันที่ สามสิบเอ็ดไป มันจะถูกลบโดยอัตโนมัติของระบบเว็บไซต์ตัวนี้เลยเนาะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ copy เนาะ copy เนาะ นี่คือมันคือ copy เนาะ แล้วเราก็เปิด Outlook เราขึ้นมา เปิดอีเมลขึ้นมา รอท่าหน่อยหนึ่งเนาะ ອືມ ຮູ້ສຶກວ່າເອົາຮູບເບີສາມ
Let's spark a light and see where it leads.
ໂອເຄ
Just you and me, hiding behind the curtain. A world so uncertain. Come and see where this leads. The circus. The circus. A world of your imagination, live each sensation. There's no one to stop you. Come on, I know you want to. There's no going back. You stepped across the final crack, and we see through you. You'll always be a part of the circus. The circus. The circus. Ooh, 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 the circus. Ooh, The circus. Come in at night.
ไฟล์เนาะ ส่งไฟล์ที่ว่าใหญ่เนาะ โดยที่เราระบบอีเมลที่เรามีปัจจุบันที่เรามีอะนะ มันบ่สามารถส่งได้ ฉะนั้นเราต้องได้เพิ่งเว็บไซต์หรือว่าเพิ่งพวกนี้เนาะ ตัวนี้ก็คือมันเป็นระบบที่ว่า อ่า ส่งหรือว่ารับพวกแชร์ไฟล์ที่ว่าใหญ่
The circus.
เราสามารถเพิ่งตัวนี้ได้ ให้ในเว็บไซต์ตัวนี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นแล้วเว็บไซต์ตัวนี้มันสิ generate link อันให้ เพื่อให้เราเอาลิงก์ตัวนี้ส่งไปให้หมู่หรือว่าบุคคลที่ว่าต้องการอยากได้ไฟล์ใหญ่จากเรา เข้าไปดาวน์โหลดลิงก์ตัวนี้ได้ซื่อๆ โอเคเนาะ
The circus.
ขอบใจที่เบิ่ง อ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราเด้อ กดไลค์กดแชร์ ถ้าว่าผู้ใดสนใจบ่หรือว่าอยากให้เราแนะนำหรือว่าสอนวิธีการส่งไฟล์แบบใดหรือว่า อ่า ส่งจากตัวใดไปหั้นนะ แนะนำเรามา ถ้าว่าเรารู้เราจะมาแนะนำให้ โอเคเนาะ ขอบใจหลายๆ.